พาไปดู AVATR ศูนย์หก ครับ ไม่ได้ขายในบ้านเราแต่มีอยู่ที่เมืองจีน
พูดได้ไง
ในงานออโต้เซี่ยงไฮ้เราก็เดินผ่านด้วย
พูดได้ยังไงไม่ขายบ้านเรา
ฮะ
เดี๋ยวเขาอาจจะมาก็ได้
อาจจะมาก็ได้ แต่ยังไม่มาไงตอนนี้อาพาไปดูก่อน
อืม อ่า
ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่อง ขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ
อ่ะมาครับคราวนี้จริงบอกว่าเราไปออโต้ไชน่ามาหรือหรือหรือเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์
เป็นไงครับ อ่า
อ่าเราไปเดินมาเนี่ย
ออโต้เชียงไฮ้
อ่าเซี่ยงไฮ้เราไปเดินมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่า แบรนด์อวตารเนี่ยเราก็ไปเดินแต่เราเดินเนื่องจากว่าในงานเราต้องยอมรับผู้ชมพูดตามตรงเลยว่า ถ้าเราเทียบนะเทียบสเกลเมืองไทยอะครับ
เออ
คุยกับพี่หลามเราเทียบสเกลคือเราเดินอ่ามอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปอ่ะเราเห็นฮอล Challenger สามฮอใหญ่อะ
อ่า
ที่นู่นอ่ะคือเขามีทั้งหมดแปดฮอสองฮอของเขาอะ
ฮะ เท่ากับเราหนึ่งฮอ
เท่ากับพื้นที่พื้นที่ฮอใหญ่เราทั้งหนึ่งสองสามอะ
อ่า
แล้วแล้วคูณไปเลยครับมันเท่ากับสี่ฮอใหญ่อะ
สี่เท่าแล้วยังไม่พอ
แล้วสี่ฮอใหญ่แล้วมีชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสอง
อืม
เดินได้หมดครับเวลาเรามีเวลาที่ปล่อยอิสระเนื่องจากเราไปกับทาง
ครับ
จีดี้
ครับ
ก็ก็ไปเดินดูของฝั่งเขาด้วยแล้วเรามีเวลาเดินตอนช่วงบ่ายว่างๆเนี่ยประมาณสามชั่วโมงสามชั่วโมงฮะเอากลมๆสามชั่วโมงเราเดินได้เนี่ยเราทำได้ประมาณสี่ฮอ
กี่ชั่วโมง
จากแปดชั้นเดียวนะสี่ฮอจากแปดแล้วชั้นเดียว
ฮะ
เราเดินเราผ่านเราบอกเรายอมรับเลยครับว่าเราผ่านไปทาง Changan
ฮะ
แต่เราผ่านแบบแวบเลยเฉียวเลยเฉียวดีพอเฉียวอ่าอ๋อเราไปหยุดดูนานหน่อยในฝั่งของ Changan เนี่ยดูเจ้า อี ศูนย์ เจ็ด ที่มาพร้อมกับหุ่นยนต์เต้นได้
เออ
เดี๋ยวดูในคลิปเรามีคลิปย่อยที่เราถ่ายมาอยู่นะ
มีมีมี
อันนั้นเราก็ไปเดินดูอยู่แวบหนึ่งตรงนั้นไปยืนดูนานหน่อยเพราะว่าพอดีหุ่นมันเต้นเยอะ <laughs> เราก็ดูนานแล้วรถเขาก็แดนได้มันพี่หลามก็บอกเลยนี่มันรถไฮดรอลิกนี่
ครับ <laughs> ใช่
นะฮะแล้วก็ถัดกันข้างๆกันเลยก็คือฝั่งพรีเมียมแบรนด์หลายคนบอกว่าณปัจจุบันคงไม่มีใครไม่รู้จักอวตาร
ฮะ
อวตารคือแบรนด์พรีเมียมของฝั่ง Changan
ครับ
ซึ่ง Changan มีเจ้าดีพอในแบรนด์ตลาดที่ขายบ้านเราอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
แล้วก็เนี่ยมาเจ้าอวตารที่เป็นพรีเมียมแบรนด์
ครับผม
ซึ่งอวตารบ้านเราเปิดตัวที่อวตารสิบเอ็ด จริงๆตัวที่เปิดตามอวตารสิบเอ็ดในต่างแดนเนี่ยคืออวตารสิบสอง
ครับ ครับผม
อวตารสิบเอ็ดเป็นรถ เอส ยู วี
ฮะ
ในขณะที่รถอวตารสิบสองคือรถอ่าผมใช้คำเลยเป็นพรีเมียมพรีเมียมซีดานจะบอกซีดานไม่เชิงมันเป็นห้า
ซีดาน
ประตู
E E segment ใหญ่มาก
คัน คันเบลเลอร์เอาใครบอกเทียบไซส์ยังไงเทียบง่ายๆครับพานาเมล่า
ฮะ
คือเทียบไซส์ขนาดพานาเมล่าแหละนะต้องบอกนะทรงก็คล้ายๆพานาเมล่า
ใหญ่มาก ครับ
เปิดตัวแล้วก็จุดเด่นคันนั้นก็มีในเรื่องของระบบปฏิบัติการภายในรองรับที่ทาง HUAWEI
อืม
เป็นผู้ดูแล
ฮะ
ก็เรียกว่าใครรู้จัก HUAWEI มีเทคโนโลยีอย่างไรรถคันนี้ HUAWEI ดูแล
ใช่
นะฮะก็อ่ะตัวนั้นไปแล้วแต่ในงานก็มี
ฮะ
Avatr สิบสอง จอดอยู่เราก็เดินแวะไปแวบหนึ่ง
ครับ
แต่มันมีตอนที่เราเดินผ่านนะครับ
เราผ่านศูนย์หกด้วย
มันมี Avatr ศูนย์หก ซึ่งจริงๆศูนย์หก
แต่เราไม่ได้แวะ
ศูนย์หก เหมือน สิบสองแต่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดไซส์เล็กลงมานิดนึง
ครับ อืม
ต้องบอกไซส์ลงเล็กลงมานิดนึงซึ่งตัวรถเองจริงๆอ่ะ
ฮะ
Avatr สิบหก ก็จะมีฐานล้ออยู่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรก็เปรียบเทียบก็
ก็
จริงๆก็ไม่น่าจะเรียกว่าเล็กลงมาหน่อยหรอกก็เกือบ
ซีซีดาน
เกือบจะดีแล้วพี่ดีแล้ว สองพันเก้าร้อยเนี่ย
สองพันเก้านี่ดียัง
เหยียบแล้วเหยียบดีแล้วต้องบอกว่าก็จริงๆก็เกือบเกือบจะเท่ากับสิบสองอะไรฮะเล็กกว่านิดเดียวแล้วทรงก็คล้ายกัน
ฮะ ฮะ
ก็มาพร้อมกับการเปิดตัวซึ่งเขาก็บอกว่ามีขุมพลังให้เลือกทั้ง EV แล้วก็ EREV คือมีเครื่องยนต์ที่เรียกว่าปั่นไฟไว้ใช้เองอะว่าง่ายๆ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะราคาเปิดตัวในเมืองจีน เปิดตัวแล้วที่ราคาประมาณ สองแสน หยวน
ฮะ
ก็ราวๆ เก้าแสน กว่าๆไล่ยาวไปจนถึง สองแสน ประมาณ สองแสนแปด
เขาบอกนี้เริ่มต้นประมาณแปดแสนแปด
อืม
หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหยวน
ครับ ครับ ก็จะราคาตั้งแต่เฉลี่ยก็ตีเป็นเงินไทยก็ตั้งแต่ประมาณสักเก้าแสนบาทจนถึงล้านสามอ่ะ
อืม
กลมๆนะฮะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกขุมพลังชนิดไหนแล้วก็รูปแบบใดนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
ก็ซึ่งภายในรถก็กว้างขวางอย่างที่บอกว่าข้างในรถก็สไตล์สไตล์อ่ะเขาเรียกว่าเป็นเทรนด์นิยมสังเกตแล้วคนจีนชอบใช้เบาะสีออกแดงๆสี
โอ้โหนี่ไม่มันไม่ใช่เบาะแดงอย่างเดียวครับพี่คอนโซล ฝาประตูประตูมือจับพวงมาลัยทุกอย่างแดงหมดเลยอ่ะ
แดงดัดดำ แดงดัดดำฮะแดงดัดดำแล้วก็แล้วก็ตัดด้วย trim ที่เป็นเรียกว่าสไตล์ rose gold คือสีสีสีทอง
ผมกำลังดูอยู่ว่าหลังคาแดงด้วยป่ะ
ทองโอรสอะไรเงี้ยแล้ว
ถ้าหลังคาแดงนี่คือนี่เลยนะ
ไม่ใช่แล้วนั้นนั้นคุ้นเคย ไปหลังคาแดงอีกภายในครับก็มีหน้าปัดที่เรียกว่าแผงมาตรวัดที่ คือจะเรียกว่าอะไรเป็น head-up display ขนาดยักษ์เหรอ
อืม
ยาวเรียงตั้งแต่ฝั่งซ้ายสุดจนจรดขวาสุด
ใช่ ใช่แล้ว
ซึ่งไม่นับจอ multifunction กลางนะเพราะ multifunction กลางอีกสิบเจ็ดนิ้วมาอยู่ตรงกลางอีกจอเบ้อเร่อเลย
แล้วไม่นับจอที่เป็นจอดูกระจกมองข้างด้วย
ถูกครับกระจอที่เมืองจีนครับเทรนด์นี้ก็ใช้กันเยอะคือด้วยเทคโนโลยีที่ใช้กระจกมองข้างเป็นกล้อง
ครับ ครับ
ก็ถูกนำมาใช้กับรถรุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่น
ใช่
ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับไม่เหมาะกับตลาดไทยครับเพราะว่าเอามาใช้อาจจะหักโดนมอเตอร์ไซค์เกี่ยวเอาไปกินได้ง่ายขึ้น
ฮะ แต่มันเล็กลงนะมันแอโร่นะ
<laughs> แต่มันยาวพี่มันเล็กยังไงมันก็ยาวออกมา คือมันก็จะเป็นปีกยาวมา
แต่มอมอไซค์มันน่าจะโยกหลบง่ายกว่าป่ะ
ถ้าเกี่ยวหักเลยนะ
<laughs> โอ้ย
ถ้าเกี่ยวนี่หักนะ
จะเหลือเหรอ
<laughs> นะฮะเจ้า AVATR ศูนย์หก นี้ก็บอกว่ามาพร้อมด้วย มอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็
ครับ
EREV ที่เป็นมอเตอร์เดี่ยว
ฮะ
ซึ่งทั้งทั้งสามรุ่นเนี่ยที่เปิดตัวก็คือถ้าเป็นมอเตอร์เดี่ยวจะมีกำลังอยู่สองร้อยห้าสิบสองกิโลวัตต์
ครับ
ซึ่งขับระยะทางไกลสูงสุดถึงหกร้อยห้าสิบกิโลเมตรตามมาตรฐาน
อืม
ซี แอล ที ซี
อืม
แล้วส่วนเจ้ามอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้ออันนี้กำลังเยอะสี่ร้อยสี่สิบกิโลวัตต์ก็ตกประมาณหกร้อยแรงม้าได้ประมาณ
ครับ ครับ
เราก็ขับได้ไกลสูงสุดหกร้อยกิโลเมตรตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี แต่ส่วนเจ้ามอเตอร์เดี่ยวที่เป็น
อืม
EREV
ครับ
กำลังมอเตอร์อยู่ที่สองร้อยสามสิบเอ็ดกิโลวัตต์
อืม
แต่ก็เดินทางได้ไกลโดยโหมดไฟฟ้าอย่างเดียวล้วนๆเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร
โหเยอะนะ
แต่แต่ก็บอกมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดเจ็ดกิโลวัตต์อาวแล้วพร้อมกับเครื่องยนต์เป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบซึ่งพี่พี่หลามเคยถามไว้ว่าปั่นไฟทำไมต้องใช้เทอร์โบ
<laughs>
คำถามนี้เคยถามยังอยู่ครับเพราะเนี่ยเทนฮิตนะก็ยังคงใช้เครื่องสไตล์เดียวกันนะพี่
ถูกยังใช้อยู่
หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ
เหมือนเครื่องเหลือ
คือมันเป็นเหมือนเครื่องยอดฮิตที่ตลาดที่ผมสังเกตนะครับในการที่เดิน Auto China เนี่ยถ้าเป็นพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์
ส่วนใหญ่จะเป็นพันห้าเทอร์โบ
ไม่ว่าจะมีอี วี ของค่ายไหนก็ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบกับ หนึ่งพันห้าร้อย ธรรมดามีสองตัวให้เลือกสเปคสเปคถูกก็เรียกว่าเริ่มต้นที่
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย
ถูก
สเปคท็อปก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ
ถูก
มันเป็นเครื่องยอดฮิตจริงๆนะแถวนู้น
เออ นะมันน่าจะเป็นโมเดลที่เขาแชร์แชร์กันมา
นะฮะ ครับ
นะฮะ
ก็มาเนี่ยครับอย่างที่บอกมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกก็เรียกว่ามาพร้อมระบบปฏิบัติการไม่จะเป็น เอ ดี เอ เอส สามศูนย์อะไรหลายๆระบบหลายๆตัวก็ก็เรียกว่าให้ครบ
ฮะ ครับ
ก่อนต้องมาลุ้นกันครับว่า คือ Changan เองอ่ะเขาก็มีความคิดว่าในการจะทำแบรนด์ของอวตารเองก็ต้องเพิ่มโมเดลรถ
อืม ถูก
เพราะว่าตอนนี้นะปัจจุบันอวตารขายอยู่รุ่นเดียวคืออวตารสิบเอ็ดฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องมาดูว่าจะจะ
ฮะ
เรียกเปิดตัวรุ่นใดต่อไปจะเป็นสิบสองที่เปิดมาก่อนแล้วหรือจะลงมาศูนย์หกเลยใหม่เลย
ครับ ตกลงตัวเลขหลังคำว่าอวตารเนี่ย
ครับ
มันคือขนาดใช่ไหม มันไม่ได้ก่อนหลังและใหม่อะไรใช่ไหมศูนย์หกนี่คือรุ่นใหม่กว่านะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เป็นขนาดเป็นเป็น
เป็นขนาด
คือจริงๆถ้าถ้าเรามองนะ
สิบสองก็ใหญ่กว่าสิบเอ็ด
ถูกครับแล้วที่มอง
หกก็เล็กกว่าสิบเอ็ดหน่อย
พี่หลามเคยสังเกตไหมครับตัวเลขฮะตัวเลขของรถแบรนด์ฝั่งจีนเขาจะมีเลขเลขเขาเรียกเลขเลขในสไตล์ของแต่ละรุ่น
ครับ เขาก็เอามาจากโน่นแหละ
ที่ใช้กันอ่ะ
สามห้าเจ็ดเก้าอะไรเงี้ย
อ่าแล้วแล้วก็เลขก็จะเป็นสไตล์คุ้นเลยว่าสมมติว่าถ้าลงเก้าเก้าก็จะไปพวกแบบรถ
เอ็มพี วี
อ่า รถเลขนี้กันคือมันจะคล้ายๆที่เราพอจะเดากันได้ฮะ
ถูกถูก
นะก็ต้องรอดูครับ
แล้วศูนย์หกนี่คืออะไร Sedan คูเป้
ศูนย์หกเนี่ยจะต้องเป็น Sedan ไซส์อ่า C ค่อน D segment
อืม
จะประมาณนั้น
นะฮะ อ่ะรอดูว่าตัวนี้จะมาเมืองไทยไหม
มารอดูครับ ครับ
ครับ